โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแต่งบอทตะลุยแรงค์ สี่วี สี่ นะครับผม ซึ่งวันนี้เราไม่ได้แต่งบอทแค่คนเดียวนะ เราแต่งบอททั้งตี้นะครับผม ซึ่งตี้นี้ก็เป็นตี้ที่เราสุ่มมาด้วย อันนี้คือแบบ เผอิญหรือแบบตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยที่เราแต่งบอทเหมือนกันทั้งตี้เลยเนี่ย อุ้ย อยู่ไหนล่ะจ๊ะ นี่ไง อุ้ยเขาใช้คาตานะว่ะ ผมร่วงแน่เลย นั่นไง ว่าแล้ว ผมน่าจะสู้ไม่ได้อะอย่างที่ผมคิดไว้แล้วนะครับผม ร่วงคนแรกของตี้ด้วย เพื่อน เอาหน่อยดีวะเพื่อน อย่ายอมแพ้นะเพื่อนเอ้ย เราต้องสู้ สู้ให้ตี้เราเก็บชัยชนะ โดยที่ไม่มีทิฏฐิเลยนะครับเพื่อนเอ้ย สู้ๆเว้ยเพื่อน ลุยกันยาวๆครับจังหวะนี้ยังไงครับ ดูเหมือนว่า เบอร์หนึ่งเรากำลังจะกระโดดลงไป ดูเหมือนเบอร์หนึ่งจะเจอผู้คนแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับคนอยู่ตรงไหนเอ่ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจะเจอหรือไม่วงบีบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เบอร์หนึ่งขึ้นไปด้านบนอีกรอบแล้วนะครับผมหลังจากที่กระโดดลงมา ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งจะเห็นว่ามีคนเก็บ airdrop อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็กระโดดลงไปข้างล่างนะครับผมแล้วก็หนีไม่พ้นเบอร์หนึ่งนะครับผมจังหวะที่เขากระโดดลงไปผมว่าเขาน่าจะสีเลือดอย่างแน่นอนนะครับผม มารอบที่สองเราซื้อปืนอะไรดีวะ ยู เอ็ม พี หรือปืนพาราฟอร์ดีวะ ใช้ ยู เอ็ม พี ดีกว่าเนาะ ผมว่าผมถนัดปืน ยู เอ็ม พี มากสุดแล้วเพื่อเวลาเจอในระยะใกล้ๆนะครับเราจะได้ใช้ ยู เอ็ม พี ยิงได้นั่นเองแต่ถ้าแบบ ในระยะไกลๆ ยู เอ็ม พี ก็พอสามารถที่จะยิงต่อได้อยู่นะถึงจะ damage ไม่ค่อยแรงเท่าพอลฟอร์ในระยะไกลๆสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นปืนระยะใกล้เนาะไม่ใช่ปืนระยะไกล มาครับจังหวะนี้เราวิ่งมาด้านขวามือคนเดียวเลยนะครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเบอร์สี่ก็อ้อมตามเรามานะครับผมจะเจอผู้คนหรือไม่ตอนนี้ขอลูดหมดตัวไปเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ แล้วผมจะเปิด scope มา ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งกำลังจะไปจัดการนะครับผมแล้วมีคนเก็บ airdrop นะครับผมเก็บทำไมเหรอจ๊ะเก็บทำไมเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มจะหนีผมพ้นหรือไม่เก็บ ทำไมเหรอจ๊ะ airdrop อะหนีผมไม่พ้นหรอกอยู่ไหนเหรอจ๊ะ แอบอยู่ตรงนี้เรียบร้อยขอสองตัวแล้วกันชิวๆจังหวะนี้ แล้วตัวเมื่อกี้โดนชุบยังวะ น่าจะยังไม่มีใครชุบนะครับผมตอนนี้เบอร์หนึ่งร่วงไปแล้วนะครับผม เบอร์หนึ่งร่วงเราก็จะไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันดูซิว่าตรงนี้เอ้าเบอร์หนึ่งอยู่ข้างล่างนี่หว่าตอนแรกผมก็นึกว่าเบอร์หนึ่งอยู่ด้านบนอุตส่าห์กระโดดขึ้นมาด้านบนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็กระโดดลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ เบอร์หนึ่งเอ้ย นี่ไงตัวหนึ่ง เราต่อให้แล้ว เออ เราต้องช่วยกันแบบทีมเวิร์กอย่างนี้ดิวะ ที่เราจะสามารถเก็บชัยชนะได้อะ ถ้าตี้เราไม่ทีมเวิร์กอย่างไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะได้อย่างแน่นอนเนาะ ซื้ออะไรดีวะ ชุดเพื่อเราฟอร์ดีกว่าไหม หรือกอซ่า สองปืนนี้คือแบบเป็นปืนที่ถนัดผมเลยนะครับผม ใช้พอลฟอร์แล้วกัน แล้วส่วนเงินที่เหลือเราไปซื้อเกราะกับซื้อหมวกแล้วกันเนาะ ซึ่งเกราะกับหมวกเราไม่มี ของ ไม่มีเงินที่จะซื้อในตาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราพอมีเงินเหลือเราก็ซื้อไว้แล้วกันนะ ซึ่งเกราะกับหมวกมันช่วยกันกระสุนเราได้เยอะอยู่นะครับผม ไปครับ วิ่งยาวๆครับจังหวะนี้ วิ่งไปฐานทัพศัตรูเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะมีผู้คนหรือเปล่า ดูเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นมีคนวิ่งมาตรงนี้หนึ่งคนนะครับผม แล้วยืนอยู่นิ่งๆแบบนี้ขอเล็งหัวหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยเข้าหัวนะครับผมร่วง ตอดยาวๆครับจังหวะนี้ แล้วตัวไอ้ตัวที่วิ่งไปเมื่อกี้เขาจะกลับมาหรือเปล่า ถ้ากลับมาบอกเลย โดนผมนะ อุ้ยผมขึ้นไปบนนี้ไม่ได้ว่ะ แล้วเขาอยู่ไหนแล้ววะ เออเมื่อกี้ไม่น่าจะเห็นนะครับ เขาน่าจะวิ่งอ้อมไปทางอื่นแล้วนะครับผม ขึ้นมาด้านบนเลยแล้วกัน ด้านบนมีใครมั้งวะ โอ้โห สองตัวเพื่อนได้สองคิวไปแบบชิวๆ เมื่อกี้นะ ถ้าเราหันกลับมาเห็นพอดี เราลัดคิวเพื่อนได้เลยเนี่ย แต่โทษทีสายตาพี่มันช้าเกินไปอ่ะน้อง <laughs> เฮ้ย เราต้องกระโดดลงล่างแล้วเพื่อน ถ้าเราไม่กระโดดลงล่างหมอกบีบเรียบร้อย เหลือกี่ตัวน่าจะเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายนะครับผม เพราะผมยิงร่วงไปหนึ่งตัว แล้วเพื่อนยิงร่วงไปสองตัว เหลือตัวสุดท้ายนะครับผม ถ้าตัวสุดท้ายสามารถ แบบเก็บสีได้นี่โคตรเวอร์เลยนะเนี่ย อยู่บนนี้เหรอ ขออนุญาตเล็ง อุ้ย เปิดเพื่อ scope เล็งไม่โดนอ่ะโอ้ยทำไมยิงไม่โดนนะ โดนแล้ว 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 โอเค สามศูนย์ชิวๆอ่ะครับ คือแบบ ฝั่งนู้นสู้ไม่ได้เลยหรือเปล่าฮะ ถามหน่อยสิฝั่งนู้นนะครับ ตั้งใจเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เต็มที่หน่อยสิกับเกมอ่ะ เราต้องสามารถเก็บชัยชนะให้ได้ดิครับเพื่อนเอ้ย ฝั่งนู้นอ่ะ หมายถึงฝั่งนู้นนะ ไม่ใช่ฝั่งเรา <laughs> คือผมเป็นคนแบบนี้เนาะ ผมชอบแบบ กระตือรือร้นที่จะหาเก็บ ความชัยชนะมาให้ได้ ปาร์ตี้เราชนะปุ๊บ คือแบบมันชนะง่ายเกินไปอ่ะ เราไม่ค่อยเจอคนตึงๆสักเท่าไหร่ อุตส่าห์แต่งบอทมาเลยเนี่ย พวกคุณจะบอทกว่าผมอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ป่ะ เออ อยู่ไหนกันครับเนี่ย อยู่ไหนครับ อุ้ย เห็นนะวอลอยู่ตรงนี้ว่ะ แล้วไม่รู้นะครับว่าจะเจอคนหรือเปล่านะตรงไอวอลหรือเขาตั้งไอวอลไว้เพื่อเป็นโล่หลอก ให้คนหลงกลนะครับผมนั่นไง ตอนนี้เขาน่าจะไปลุมอยู่ที่เบอร์หนึ่งแล้วนะครับผม แล้วผมไม่ชอบแบบ การปรับปุ่มของแพทใหม่เลยว่ะ ไอตรงเป้าอันเนี้ยมันมาฝังผมว่ะทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปช่วยเพื่อนเลยแล้วกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะล่วงไปแล้วนะครับสองคน แล้วเราโดนลุมโอ้โหเรียบร้อย ตอนนี้ไหวหรือเปล่าเหลือเบอร์สองตัวสุดท้ายเบอร์สองยังไงครับเบอร์สองเบอร์สองยิงล่วงหนึ่งเบอร์สองยิงล่วงสักตัวเลยหรือไม่ไม่ล่วงเลยนะครับผมจังหวะนี้เบอร์สองโดนลุมสามคะแนนนี้ เป็นใครใครก็ไม่ไหวนะครับ แล้วถือลูกซองกันสามคนเลยมั้งนะ ตอนนี้เขาสามารถตีไข่แตกเรามาได้แล้ว ตอนแรกดูเหมือนว่า สกอร์เรา แบบไปได้ดิบได้ดีโดนผมแบบ พูดนิดๆหน่อยๆโชว์ความโหดให้ตีผมดูเลยเหรอครับเนี่ยฮะ อันนี้ผมกลับมาใช้กอซ่ากับ เอ็ม พี สี่สิบ เลยแล้วกัน ซึ่งแต่ก่อนนะครับแบบเป็นในซีซั่นแรกๆเลยซีซั่นที่ยังไม่ถึง สิบ นะครับผมชอบใช้ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับพร้อมมีลูกซองสองนัดมาตั้งแต่ซีซั่นไหนไม่รู้ผมจำได้ที่มี เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เข้ามา ผมเริ่มไม่ใช้พวก เอ็ม พี สี่สิบ แล้วนะครับผมผมกลับไปใช้ลูกซองแทนนะครับผม เพราะลูกซอง damage มันดีกว่าเนาะเราเลยต้องไปเน้นใช้ที่ปืนมันได้เปรียบกว่า ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนี่ว่ะ ผมจะวิ่งไป ฝั่งตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโดนตอดโดนตอดนี่ไง ผมมีโคโน่นะจ๊ะ เจ้าจะกล้าวัดกับผมหรือเปล่า โอ้โห เขาก็ใช้โคโน่เหมือนกันนี่ว่า คือเขาก็มีโคโน่ ผมก็มีโคโน่ ผมก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว อุ้ย เจ็บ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  โอ้โห ไม่ไหวว่ะ กอซ่าเขาแรงเกิน ทำไมกอซ่าเขาแรงขนาดนี้ครับเนี่ย เอายังไงล่ะครับเพื่อนมาชุบแล้วหน่อย ชุบเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะพันยา อุ้ยไม่ทันนะครับผมดูเหมือนว่าจะโดนหลอยหลังนั่นเอง แล้วคนที่มาชุบเราเบอร์สองก็โดนหลอยหลังเหมือนกันนะครับผมเรียบร้อย ดูเหมือนว่าตี้เขา เริ่มตีตื้นตีตื้นเรามาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมจังหวะนี้ จะไหวหรือเปล่าครับ หรือว่าเราจะแบบสถานการณ์พลิกผันที่จะ มาแพ้ด้วยสกอร์สี่ต่อสามแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับผม เราต้องเอาแบบอย่างเต็มที่อย่ายอมแพ้โดยเด็ดขาด สู้อย่างแบบไม่ต้อง อ้อมค้อมไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเพื่อฝีมือให้ตีฝั่งตรงข้ามได้อะ คือ เราจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วกันเนาะ เพื่อที่จะให้ตีเราเก็บชัยชนะแหละแล้วอ่อนมาให้มากพอแล้วเนาะพูดตามตรงเลยว่าผมอ่อนมาให้มากพอแล้วอะครับผมจังหวะนี้ ยืนนิ่งอีกแล้วเหรอคนเนี้ยยืนนิ่งแบบนี้ก็ขอตอดยาวๆเลยแล้วกันโอเคยิงหัว เพื่อนซ้ำ ซ้ำเลยได้ป่ะเพื่อน เหมือนว่าจะมีคนมาโอ้โหปาระเบิด เล่นระเบิดเลยเหรอวิ่งไปไหนหนีไม่รอดหรอกพูดแค่นั้นแหละว่าหนีไม่รอดอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห โดนอาร์คยิงเพื่อนอย่าขึ้นไปเพื่อนอย่าขึ้นไปโอ้โหเพื่อนก็ไม่ไหวแล้วครับผมจังหวะนี้โอเค เพื่อนเปิดโคโน่เพื่อน เราขึ้นไปยิงไหวไหมวะขึ้นไปยิงจะได้ไหมวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่าผมน่าจะร่วงอย่างแน่นอนนะครับผม ยังไงครับเบอร์สี่เบอร์สี่ไหวหรือเปล่าเบอร์สี่ยิงร่วงไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ แล้วร่วงไปแล้วนะครับสามตัวแล้วเราเก็บได้แค่ลูกกระสุนนะครับแล้วปืนอยู่ไหนครับเนี่ย ปืนลูกซองอยู่ไหนครับอ่า ลูกซองเอ้ย ได้แต่กระสุนเฉยเลย ผมบอกเลยถ้าไม่มีเบอร์สี่นะผมก็น่าจะ โดนตีเสมอไปแล้วนะเนี่ยด้วยสกอร์สามสามเนี่ย นะครับปา ระเบิดแฟลชทำไมครับ อยู่คนเดียวไม่มีอะไรเล่นเหรอฮะถามหน่อยสิอยู่คนเดียวไม่มีอะไรเล่นเหรอเนี่ย มาสิอยู่ไหนเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ถ้านายแน่จริงนายก็ต้องสามารถสู้ให้ได้สิ หนึ่งรุมสองแบบนี้ไม่ใช่สองรุมหนึ่งอ่ะถ้านายแน่จริงอ่ะเนาะ แต่ถ้านายไม่แน่นายก็แอบแบบนี้ไปก่อนละกันดูเหมือนว่าเพื่อนจะเจอนะครับผมโอ้ยแล้วเพื่อนเราร่วง เพื่อนเราร่วงเอายังไงแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนเราร่วง เพื่อนเราร่วงแต่ผมไม่ร่วงนะครับผมขออนุญาตใช้วิธีแบบหล่อยเขาเลยละกันถ้าผมไม่หล่อยเขาผมว่าน่าจะ แพ้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้หมอกบีบหมอกบีบ เรียบร้อยบอกเลยถ้าหมอกไม่บีบนะเผื่อผมก็น่าจะแพ้อยู่มั้งมั้งนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่ <laughs> ฝีมือตัวเองมันชอบแบบบางทีก็ drop ลงบางทีก็ดีขึ้น มันแล้วแต่อารมณ์ของฝีมือผมด้วยแหละประเด็นนะเนาะ ตอนนี้ใครแบกวะผมแบกเฉยเลยอะ มา โกสาม เหลืออีกสามดาวใช่ปะเมื่อกี้ เราจะขึ้นเป็นโกสี่เราได้เจ็ด kill damage สองพันสองโอ้โห damage ไม่ถึงสองพันห้า แต่ก็ได้ kill เยอะอยู่